DJ Topeng Remix.
โอเคครับ ก็ขอสวัสดีชาวออฟก็ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาเก็บกัญชากับแอดนะครับผม วันนี้ผมจะมาเก็บกัญชานะครับ Gta San นะครับเซิร์ฟ แอนคอนซิตี้นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็อย่างที่เห็น
โอเคครับ เดี๋ยวผม ไปเก็บกัญชาเลยนะครับผมเนี่ย มาตรงนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ทำการกด N นะครับ มันจะเก็บได้ 20 ต้นนะครับ โอเคครับผม เก็บไปเลยครับ กี่ดาวละหนึ่งกี่ดาวละ ให้กระเป๋าเต็มว่ะเดี๋ยวแป๊บ กระเป๋าเต็มได้ไงครับฮัลโหล กูต้องอะไรทิ้งเนี่ย อ๋อเฮ้ย กัญชาเต็มแล้วเหรอ วิ่งไปขายก่อนละกัน โอ้โห มีตัวรอด้วย ไปขายเลยอะไปขายเลย โอเคครับ มาขายเลยครับ นะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับผมเนี่ย มันก็จะเขียนว่านะครับเนี่ย สิ่งผิดกฎหมายครับ กด N ไปเลยครับ แล้วก็ขายกัญชา โอเค แล้วเราจะไปเก็บนะครับ ไปเก็บต่อนะครับ ไปเก็บต่อ ไปเก็บต่อเลยครับ โอเคครับ ไปเก็บต่อเลย นะครับ ที่ขายกับที่เก็บอยู่ใกล้ๆกันเอง ทำเงินสบายๆเลย มันเก็บได้5ต้น กระเป๋าเต็มอ่ะ มันเก็บได้5ต้น
ตำรวจมาครับตำรวจมาครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจผมขอเล่นหน่อยครับ เล่นครับ เล่นครับ เล่นครับผม ไปเลยครับ เยสเช่ตลอมาว่าเอาเรื่องจาก ตอนนี้เราก็หนีตลอนะครับผม เดี๋ยวดูหลังให้แป๊บ เฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับ เยส เก็บต่อก่อนละกัน เฮ้ยตลอมาเฮ้ยตลอมาเฮ้ย กูไปก่อนละกูไปก่อนละ ยังไม่ตกรถตกรถเฮ้ย อีวิ่งมาด้วยตลอครับใจเย็นครับตลอ เจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะล่อตำรวจนะครับผม ฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ ไปแล้ว ตลอไม่ตามมาเฮ้ย โอ้ ก็กระจอกตลอ เดี๋ยวพาไปเหินแป๊บ นี้ดาวผมก็เหลือ1ดาวละ ตลอไม่ตามครับแอดโอโห ตลอแย่ครับแย่มากเลยตลอเนี่ย โคตรแย่เลยครับ เดี๋ยวครับมาละเห็นแวบๆมาละมาแล้วไปแล้วจ้าเดี๋ยวพาเขาไปเหินก่อนแป๊บ เดี๋ยวพาเขาไปเหินตรงนี้เลยครับ อ๋อรถเขาช้าครับเขาเลยแบบขี่ไม่ทันอ่ะ โอ้โหไม่เห็นหัวเลย ไปแล้วจ้าเดี๋ยวพาเขาไปเหินนะ จะเหินได้ปะเนี่ยโอ้จะตกรถไปเนี่ย โอเคครับ <laughs> เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้โห เป็นไงอ่ะโอ้โหเหินครั้งนี้ สุดจัด โอเคครับ เนี่ยครับ ถ้ามีคนอยากซื้ออะครับราคากี่บาทครับ ฮัลโหลครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากซื้อนะครับ คาตานะสายฟ้านะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ไหนวะ ทำไมมันเรียกออกมาไม่ได้วะ อ๋อเนี่ยพิมพ์ทับดาบสายฟ้านะครับ โอ้โหเนี่ยโอ้โห ใครอยากซื้อนะครับก็30นะครับโอ้ โทษทีครับประมาณ50วอลครับ สามารถไปโดเนทได้ที่แอดนะครับผม โอเคครับ แล้วก็นะครับดาบซามูไรครับ ดาบซามูไรเนี่ยก็30วอลครับ โอเคครับถ้าใครอยากโดเนทก็มาโดเนทได้นะครับผม มาสนับสนุนเซิร์ฟมา สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเคไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาเล่นเซิร์ฟกันเยอะๆด้วย